เฮ้ยข้างๆดิเฮ้ย chicken นะครับผมนี่ครับผมนี่คือ chicken นะครับอ่า <laughs> เต้นเลยวันนี้แหกปากไว้ใช่ไหม chicken อุ้ยเชี่ยอะไรวะ
อุ๊ย ไอ้เหี้ย ตกใจหมดไอ้สัตว์
สวิตช์ไฟใช่ไหม
ดู ๆ ๆ ๆ ไปดูไก่
ยังไง
ไปดูไก่ ไปดูไก่
ไหนไหน
ดู ๆ ใช้พลังจิตก่อน
ไหน นี่ไก่ใช้พลังจิตส่องไฟ อื
อืม ติดไง
ออุ้ยเชี่ย
เฟี้ยวไหม
สัตว์ตกใจ
อุ๊ยเหี้ย แม่งอะ
ไอ้ห่า open โอเคเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เคาะหาแม่ง
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
อะไรวะ
ลุยนอแตก ไอ้เหี้ยไอ้หน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอะไรวะเขาอะไรวะ ฟังเดี๋ยวมึงพยายามจะเข้าเข้าไปหรือจะอะไรสักอย่าง
เคาะควยไร เหี้ย แม่งตายสัตว์ ลุยนอแตกไอ้เหี้ยอุ๊ย
เออโอ้ยเหี้ย
แม่ง
ตัดมันเกิดทำให้ฉันรับโอกาสโจมตีทางหัวใจ
ใส่แว่น อุ๊ยแม่ง
ทำงานในช่วงกลางคืนคนเดียวจริงๆใช่ฉันดีใจที่คุณโทรมาหาฉันก่อนที่สถานการณ์จะแย่ลง โอ้ใช่ที่ขอบคุณเอ้าคอนเนอร์ข้างหลังคุณเอ้าเฮียแล้ว
เรียบร้อย อ้าว โดนกระซวก
อะไรอ่ะ คุณทั้งหมดจะเป็นส่วนผสมที่ดีให้กับสูตรก่อนไปของฉัน
เอ๊ย พี่ พี่พี่พี่
อะไร
พี่ พี่ ดู ดูมันถือมีดดิ
เออดูท่าถือมันดิ อยู่ตรงนั้นต่อไปคุณคือคนต่อไปเอาไอ้เฮียแล้ว ไม่เอาไอ้นากูไม่เอาไอ้เฮีย
โอ๊ย
อุ้ย
ไก่ลื่น
อุ้ยเธอกลับมาแล้วเอ้ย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 น้อง
ไก่ลื่น ไก่ลื่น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 ไก่ไก่ลื่น
น้องอย่าเลิกน้องอย่าเลิก น้องอย่าเลิกน้องอย่าเลิกไอ้เหี้ย โอ้โห จุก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  จุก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 รถจุกรถเออจุกรถ ไอ้เหี้ยโอ้โหจุกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป
เฮ้ย ๆ
ไป ไป